สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลกย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆอภินันทนาการเราขอนำเสนอแผงเหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 น่าเก็บสะสมอย่างมาก เพราะกาญจนาภิเษกมีปีเดียวครับ ไม่ต้องกังวลปีอื่นไม่ต้องสะสมหลายปี 2 แผงเหรียญ2 บาท 41 วาระครบชุดครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันครับเพื่อนๆ ให้เวลาเพื่อนๆกดหยุด 3 วินาที ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ 2 ก็คือแคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ จะได้เห็นชัดๆ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟก็ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ครบ 5 วิผมก็จะเลื่อนนะ แผงเหรียญกาญจนาภิเษกมันคุ้มตรงที่ว่ามันมีครบทุกเหรียญเลย ตั้งแต่เหรียญสตางค์1 5 10 25 50 สตางค์ แล้วก็เหรียญบาท 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท ครบ 10 เหรียญพอดีเลยนะครับ เป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปสะสมเหรียญที่มันแกะออกจากห่อพลาสติกใส แล้วมันไม่ได้อยู่ในแผ่นพลาสติกเคลือบ ตัวนี้มันเคลือบไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ มาดูราคากันนะครับ 280 บาท แผงละ 280 เหรียญกาญจนาครบชุด ยังไม่ผ่านการใช้ UNC Unused Coin ไม่ผ่านใช้บวกค่าส่งแฟต50 บาท เป็น 330 หาร 10 เหรียญตกเหรียญละ 33 บาท เท่านั้นเองครับ คุ้มมากๆ ต้องซื้อต้องจัดไปครับ นี่ครับแผงเหรียญ2 บาท 41 วาระ เห็นไหมครับ 750 นะครับ ครบชุด 41 วาระเหรียญ2 บาท ยังไม่ผ่านการใช้บวก 50 เป็น 800 เอา 40 หาร 800 ตกเหรียญละ 20 บาทเท่านั้นเอง เมื่อกี้เหรียญละ 33 อันนี้เหรียญละ 20 บาทนะครับ คุ้มมากๆเลยครับเพื่อนๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองในมือถือแบบนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห ผมแบบ เรามีความรู้สึกว่าเราต้องมีสักแผงหนึ่งอะเอาไว้โชว์อะนึกภาพไหม ให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้กันอะใช่เพื่อนๆ ให้คนเขาได้ศึกษา ให้คนเขาได้เรียนรู้กันอะเวลาเราเอาไปตั้งที่แผงอะเพื่อนๆ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ ผมว่ามันสามารถจับเหรียญโดยที่เหรียญไม่หมองอะเพราะว่าแผงเหรียญพวกนี้มันจะมีพลาสติกเคลือบอยู่นะครับ พอจับที่แผงเหรียญปั๊บ เหรียญจะไม่หมองนะครับเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ ผมไม่อยากจะบอกอะสุดอะคือสุดของสุดๆนะครับ สวยมากๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ พอเวลาผมอัปโหลดคลิปเสร็จ มันจะแจ้งเตือนในกระดิ่งช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลข1สีแดงเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที ถ้าผมโหลดคลิปเสร็จ3ทุ่มได้ดู3ทุ่ม โหลดเสร็จตี2ดูตี2โหลดเสร็จตี5ดูตี5โหลดเสร็จ9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้าทันทีเลย สำหรับคลิปหน้าผมจะหาเหรียญที่เก่ากว่าเดิม หายากกว่าเดิม แล้วก็โบราณกว่าเดิม มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ราคา เหรียญเก่ากว่าเดิม หายากกว่าเดิม โบราณกว่าเดิม และราคาแพงกว่าเดิม ผมจะหามาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับคลิปหน้า และสำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ อยากซื้อเหรียญราคาถูกต้องมาที่ 3 เพจ Facebook นี้ อยากขายเหรียญได้ราคาดีไม่โดนกดราคาต้องมา 3 เพจ Facebook นี้ 1. ห้องลับนักสะสม ห้องลับนักสะสมมีสมาชิก 115,000 คน ณ วันพุธที่ 30 มิถุนายน 2564 ห้องที่ 2 ห้องเปิดนักสะสม ห้องเปิดนักสะสมมีสมาชิก 35,000 คน และห้องที่ 3 กลุ่มเปิดเสรีนักสะสม มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 85,000 คนนะครับ จำนวนสมาชิกณวันที่ 30 วันพุธที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับ bye bye สวัสดีครับ ไปแล้วนะ อย่าลืมเก็บสะสมเหรียญกันนะครับ คนละแผงก็พอแล้วเพื่อนๆ ถ้าซื้อ2แผงก็เอาไปขายแผงหนึ่งนะครับ ถ้าอยากขายก็ซื้อ2แผง ถ้าอยากเก็บอย่างเดียวไม่อยากนั่งขายก็ซื้อแผงเดียวเลยครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปละครับ ซื้อเป็นของฝากก็ได้นะ คนเขาจะประทับใจนะครับ2แผงนี้การันตีว่าราคาคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าไม่ได้แพงมาก เราไปซื้อ อะไรที่โฆษณาออกทีวียังแพงกว่าเนาะ แผงเหรียญมันแค่300กว่าบาทนะครับ อีกอันก็700เนาะ แต่มันคุณค่ามันเก็บได้ ยาวนานนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ